หอยทอดครับพี่
ค่ะ ห่อนะ
ห่อหนึ่งครับพี่ เอาห่อหนึ่ง
ก็เลยทำทอดมันไปมาติดโปรแกรมเลย กระทันหัน
ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้
ก็เลย มีลูกค้ากินหอยทอดเนี่ย มีออเดอร์มาออเดอร์ แล้วเดี๋ยวคะ
ป้าเมื่อไหร่ทอดมัน
เดี๋ยววันเสาร์แล้วกันนะ
วันเสาร์เหรอ
เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าหนูจะออกงานบูธด้วยไง วันอังคารวันเสาร์หน้าเนี่ยแต่ว่าหนูยังไม่รู้ว่าหนู จะได้ลงตรงนี้หรือเปล่า ทำทอดมันกุ้งขายค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะแป๊บนะ ทำทอดมันกุ้งขายไงโรงงานเนี่ย ไอเชียจิกอะ วันเสาร์เนี่ยต้นเดือนเนี่ยเขามีงานที่อะไรอะ ที่อะไร น้ำอ่ะตลาดน้ำอ่ะ
เรียกเสียที
ไอเชียจิกอ่ะ ถ้าได้ลงนะอาจจะไม่ได้มา ธุรกิจพันล้าน
จ้า
ทำเป็นมือเลย แม่เดี๋ยวดูกันนะวันเสาร์นะ ถ้าหนูทำได้หนูจะมานะคะ ตอนแรกหนูจะทำไอ้แบบแพ็คเกจอะแบบว่าให้ทอดเองอะเป็นแพ็ค ชุดละ50 บาท
เป็นแพ็คยังไง
อย่างที่ยังไม่ทอดอะสดๆเลยยังไม่ได้ เอาสดๆมาเลยไงแล้วก็ใส่แพ็คไว้อะ แพ็คแล้วก็ลูกคุณแม่มาทอดอยากกินก็มาทอดทาน ตอนร้อนๆเลย นะ เพราะว่าหนูไม่ว่างไงหนูไม่ได้ทำแบบพิเศษขึ้นมา ไม่ทอดค่ะนะคะจะเหลือจะหอยแล้วค่ะ เดี๋ยวหอยนะ จ้ะเดี๋ยววันเสาร์จะทำให้นะคะ
ป้าจ๋า
ไหนตังค์ก่อนนะ นี่นะ จ้ะ เอารถนะคะเฮียรถเฮียรถ แม่รถนะ
โอ้
รถด่วนขบวนสุดท้าย
เอาวันเสาร์นี่เขามีงานที่เอเชียทิกเหรอพี่
เชียร์ที่แกต้นเดือนเนี้ย
โอ้
ทีนี้มันจะมีงานแล้วก็จะลงไอ้ทอดมันกุ้งไง
อืม
40 บาทป่ะ
6 โมงเช้า52 นาทีของวัน วันอะไร วันพุธที่ 29 มิถุนายน 2565 วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าเซ็นหลุยนะครับคุณผู้ชม ซอยจันทน์ 18/7 แยก 12
ไปเลยวัยรุ่น ทำที่บ้าน3 วัน พนักงานมันติดไง
แวะก่อนได้นะครับถามได้เลือกได้นะครับ ก่อนได้นะครับ แวะก่อนได้นะครับถามได้เลยจ้า แวะก่อนได้นะครับถามได้เลือกได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้นะจ๊ะถามได้นะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะถามได้นะครับ
น่าสนใจครับ
เอ๊ะใช่ป่ะพักกินจ้า พักกินนะคะ พี่ใหญ่พักกินจ้า ได้หมดจ้ะ น้องกี่ขวบคะ สบายเลยหน้าอันนั้นแหละได้เลย มีอันนี้แล้วก็ล็อตนี้ได้แต่อันนี้ ดีกว่าผ้าจะดีกว่าเยอะ
นี่พี่มาใหม่ พี่น่าจะเป็น
อันนี้จ้ะ อยู่นี่กินคนเดียว 25ค่ะ ป้า65 รับอะไรดีคะ
อะไรดีคะเลือกก่อน
ครับ
รับอะไรแวะก่อนนะคะ
ครับผม
อะไรดีคะ
ชอบใจอะไรเลือกเลย
อันนี้ถุงเท่าไหร่พี่
ถุงละ20ค่ะของแพงตรงเครื่องค่ะ
10 บาทนะ เอาถุงหนึ่ง
หันมานี่บ้างเนี่ย
อะไรดี
ได้เลยได้เลยพี่แป๊บนึง
เอาลงนี่ไปลงบ้าง
เอาแล้วนะ
ชอบใจอะไรเลือกเลยค่ะ
market เนี่ยเอามาเอานี่ลงได้
ได้เลยได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่
อะไรดีคะเลือกก่อน
ปลาทะเลสดมาจากอ่าวไทยไม่ใช่อ่าวตังเกีย
เอาสิเอาไม่พี่พูดเอาไม่พูดเลยเอา
ปลาทะเลสดๆเลยนะครับมาจากสะพานปลามหาชัยนะครับมาได้เลยนะครับตลาดเซ็นหลุย มาได้เลยนะครับรับที่นี่มีแต่ของสดๆของอร่อยๆทั้งนั้นแหละครับปลาทังโกก็ดีขนมหวานก็อร่อยครับมาเลยได้เลยนะครับ ขายทุกวันครับ ครับผมไม่เว้นมันหยุดราชการครับขายทุกวัน โอเค ครับมาใหม่ๆเลยนะครับ
กุ้งนี่ขายยังไง260
ครับผมขายไม่แพงครับที่นี่ขายถูกครับของทะเล ครับ
อันนี้ปลาอะไรพี่
อ๋อนี่ปลาแดงครับปลาไทยแดง
ขายยังไงแบบนี้
ปลาไทยแดงก็100 กว่าบาทโล100 120ครับครับขายไม่แพงครับขายถูกอันนี้ปลาเก๋าครับพี่นี่ปลาเก๋านี่ปลากุเลานี่ปลาเทเลเม็ดเห็นไหมครับ
อันนี้ของแพงนะเนี่ย
นั่นนี่แพงครับ
อันนี้แพงนะตัวใหญ่แพง
ครับโล500
ผมตัวให้ตัวใหญ่
แต่มันอร่อยมะอร่อยนะอร่อยนะพี่นะมันอร่อย
ใช่แล้วอันกิโลเท่าไหร่พี่
อันนี้100 กว่าบาท
โอ้100 กว่าบาท
นี่ปลาเก๋า ปลาเก๋านี่ตามร้านอาหารก็จะไปใช้ทำข้าวขึ้นโต๊ะ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับพี่ เอาสักสองลูก65 บาทครับผม
ปลาทอดนะครับปลานิลร้านนี้เขาก็อร่อยครับทอดใหม่ๆเลยครับ ไม่มีการค้างคืนครับ แล้วชะอมชุบไข่แล้วพริกกะปิก็โอเคนะครับเนี่ยนะฮะดูนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยรวมชุบไก่น้ำพริกกะปินะครับ
น่ากินมาก
ครับ ผมกินของเขาทุกวันครับ อร่อยครับ ครับทำใหม่ๆนะครับสดๆ
<laughs> ทำสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะตลาดเช้ากิติเลยค่ะ
กล่องเท่าไหร่พี่ กล่องละ50 บาทนะ โอ้ปลาหมึกสดนะครับคุณผู้ชม กุ้งก็สด ขายยังไงครับ ถุงละ30 บาท ถุงละ30 บาทนะครับ
แกงขี้เหล็กก็มีแกงมะรุมก็มีพี่
อืม ขายกล่องเท่าไหร่ครับพ่อค้า ชุดละ40 บาท อืม สูตรโบราณเลยใช่ไหมพี่เนาะ สาคูไส้หมูเนาะ โอ้40 บาทก็ได้เยอะนะพี่นะ 40 บาทคุ้มเลยนะครับคุณผู้ชม โปรโมทร้านไหมพี่เอาไหม
คะ
โปรโมทร้านไหมเอาไหม ร้านได้เอาไหม
ได้
เอาเลย <laughs> เอาเลยพี่
ค่ะอันนี้เป็นปากหม้อสูตรโบราณนะคะ ของคุณยายทวด100 กว่าปีแล้วค่ะ มีหมูสับมีเครื่องเทศหลายอย่าง
100 กว่าปี
ใช่ อันนี้สูตรโบราณแท้เลย ไส้แน่นเลยค่ะ ลองทานดูนะคะ
โบราณ 100 กว่าปี
ใช่ ลองดูพี่ เป็นสูตรเก่าแก่เลย อืม
แบบนี้ต้องลอง
ใช่ใช่ ลองทานดู
ที่อยู่ตลาดไหนนะเนี่ยตลาดอะไร
ตลาดกิตติเซ็นหลุยส์ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ได้ค่ะอาพัน
เส้นหลุยส์ขายทุกวันพี่นะ
ขายวันจันทร์วันพุธ แล้วก็วันเสาร์ค่ะ มาได้พี่ลองชิมดูได้ ลูกใหญ่ไส้แน่นเลย ถั่วเราคั่วเองกระเทียมเราเจียวเองหมดทุกอย่าง ใช่ค่ะ รับประกันคุณภาพ <laughs> ลองมาทานดู จ้า
ครับผม
พวกนี้มันคือมันไม่ใช่ขนไปอ่ะมันจะกินแล้วก็ อยู่ตรงนั้นเลย
มันวัดน้ำไม่เหมือนกันข้าวแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันหรอกบางยี่ห้อไม่เหมือนกันหรอก
ร้อย
แต่ก็ว่าถ้าเข้าอย่างเดียวก็อย่าใส่น้ำเยอะ มันบอกว่ามันก็ใส่น้ำเยอะ ใส่ไม่เยอะใส่เยอะ ก็รู้แล้ว
เนี่ยเขาบอกว่า ต้องไปเดิน ตอนนี้ต้องไปมีบางอย่าง โรงพยาบาลเล็กไม่ดีโอ้ผมรักษาโรงพยาบาลพวกเล็กๆเนี่ย ผมเป็นมาหลายปีแล้วแต่มันไม่หายสักที มันยังไม่หายอ่ะ ตอนนี้มัน นิดหน่อย ไอ้ช่วงแผลนี่เพราะผมโดนน้ำบ่อย นั่นแหละ
เขายังไม่ได้เลือก
อันนี้ของเฮียนี่นะ
ทีเนี้ยเขากินเหล้าอ่ะเขาเทเขากินเหล้าขาวกันนอกเนาะเขาเทใส่ขวดน้ำ เทใส่ขวดน้ำ พอเทใส่ขวดน้ำเสร็จ หนูก็ไม่รู้เนาะหนูก็คว้ามัดเลย อู้แบบเต็มกระทะเนี่ย
อันนี้เค็มอ่ะ
กล่องละ20เหรอพี่
จ้าเลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะ
เอา
กล่องละ20 บาท
สับปะรด
ใหม่สดทุกวันค่ะพี่
อืม
สับปะรดเอาแบบไหนดีผสม
เอาไปหนึ่ง
ได้20ค่ะ เพิ่มอะไรอีกไหมคะ
ขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม20 บาท
เจ๊รวมหรือแยกดีเลือกได้เลยค่ะพี่ชอบแบบไหนบอกได้นะ20 บาททุกกล่องเลยค่ะ
<laughs>